กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นห้วงแห่งดวงมาร ดุจสายทานหลังธรรมชื่นช่ำเย็น ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่ขุกเข็น ลบรอยหมองผองชนพ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่ 5 ธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุวรรณเพชรบัว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมหาวนาราม พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนวัดมหาวนาราม